มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 1 และข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 18 ความว่า เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืดอยู่ มารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว มารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้น นางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อสีขาวนั่งอยู่ตรงที่ที่เขาได้วางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่ง นั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสองถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขาได้นำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ฉันไม่ทราบว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เมื่อตอบดังนี้แล้ว นางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าประทับยืนอยู่ที่นั่น แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม กำลังแสวงหาใคร นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวน จึงตอบว่า นายเจ้าขา ถ้าท่านได้นำพระองค์ไป ช่วยบอกดิฉันว่า ท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่า มารี นางจึงหันไป ทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับบุนี ซึ่งแปลว่า พระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลา จึงไปแจ้งข่าวแก่บรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และได้เล่าเรื่องที่พระองค์ได้ตรัสแก่นาง คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็น อุโมงค์ฝังพระศพ และวันนี้ ผู้หญิงคนอื่นๆมาที่อุโมงค์นี้ พร้อมกับมารีชาวมักดาลา ปรากฏว่าวันนี้ ปากอุโมงค์ มีหินที่กลิ้งปิดไว้เมื่อวันก่อน ถูกเคลื่อน ออกจากปากอุโมงค์แล้ว กลิ้งออกจากปากอุโมงค์แล้ว คุณผู้ฟังครับ หินที่กลิ้งออกจากปากอุโมงค์ไม่ใช่เพื่อพระองค์ไม่ใช่เพื่อพระเยซูเจ้าจะออกมาได้ พระองค์คงออกได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องกลิ้งหินออก หากแต่หินที่ถูกกลิ้งออกไปเพื่อคนอื่นจะได้เข้าไปในพระคูหาได้ และเห็นว่า พระเยซูเจ้าออกไปแล้ว หลายคนที่ได้ยินเรื่องการฟื้นคืนพระชนชีพเป็นครั้งแรก อาจต้องการเวลาทำความเข้าใจกับเรื่องน่าอัศจรรย์ใจนี้ พวกเขาก็เหมือนกับมารีและบรรดาศิษย์ นั่นก็หมายความว่าอาจจะผ่านขั้นตอนความเชื่อ ผู้สันทัดกรณีกล่าวไว้ว่าอาจจะมีถึง4ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ นั่นคือพวกเขาอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวเชื่อไม่ได้ หรือขั้นตอนที่สองพวกเขา เป็นเหมือนเปโตร นั่นก็หมายความว่าอาจจะตรวจสอบดูข้อเท็จจริง แต่ก็ยังงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือขั้นตอนที่สาม ก็คือต่อเมื่อพวกเขาได้เผชิญหน้ากับพระเยซูเป็นส่วนตัวพวกเขาจึงจะสามารถยอมรับความจริงเรื่องการคืนพระชนชีพของพระองค์ และขั้นตอนสุดท้าย เมื่อพวกเขา อุทิศตนให้พระเยซูและทุ่มเทชีวิตรับใช้พระองค์ เมื่อพวกเขาอุทิศตนให้พระเยซูเจ้าและทุ่มเทชีวิตรับใช้พระองค์ พวกเขาก็เริ่มเข้าใจ อย่างท่องแท้ว่าพระองค์สถิตกับพวกเขาจริงๆ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ ตอนแรกมารี จำพระเยซูเจ้าไม่ได้ เธอโศกเศร้าเสียใจ ความโศกเศร้าเสียใจของนางบดบังตาจนนางไม่สามารถเห็นพระองค์ นั่น เพียงเพราะนางไม่คาดคิดว่าจะได้พบพระองค์ สักครู่ต่อมา เมื่อพระองค์เรียกชื่อของนาง นางก็จำพระองค์ได้ คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพ นึกหรือจินตนาการถึงความรักที่ท่วมท้นหัวใจของนาง เมื่อได้ยิน พระเยซูเจ้า เรียกชื่อของนาง วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ทรงอยู่ใกล้เรา และพระองค์กำลังตรัสเรียกชื่อเราอยู่ เราจะตอบพระองค์เหมือนที่มารีตอบ พระอาจารย์ ได้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับมารี นางไม่อยากสูญเสียพระเยซูเจ้าไปอีก หากแต่นางยังไม่เข้าใจเรื่องการฟื้นคืนพระชนชีพ แต่วันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์ ไม่อยากจะถูกนุ่งเหนียวอยู่ที่อุโมงค์ ด้วยว่า ทั้งพระองค์และมารี ต่างก็มีกิจการสำคัญที่จะต้องทำ ต่างก็มีภารกิจสำคัญที่ต้องปฏิบัติ มารีไม่ได้พบกับพระเยซูเจ้า ผู้ฟื้นคืนพระชนชีพ จนกระทั่งนางได้เห็นอุโมงค์ว่างเปล่า วันนี้นางตอบสนองเหตุการณ์นี้ด้วยความชื่นชมยินดีและเชื่อฟังในการ ไปบอก บรรดาศิษย์คนอื่นๆ บรรดาศิษย์คนอื่นๆเขาไม่สามารถพบ พระเยซูเจ้าได้จริงๆ เราก็ไม่สามารถพบพระเยซูเจ้าได้จริงๆ ศิษย์คนอื่นๆพบว่าอุโมงค์ว่างเปล่า บทพระวรสารวันนี้จึงเป็นข้อคำถามเราว่า แล้วเราชื่นชมยินดี และประกาศข่าวดีนี้ให้กับคนอื่นได้ทราบแล้วหรือยัง เราแบ่งปันข่าวดีนี้ กับคนอื่นแล้วหรือยัง ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ